รอขึ้นรถที่สามเลยนะครับ ไปรอ40 คูณ 70 ยาร์ดนะครับประมาณ40 คูณ 70 หลา นะครับ เวลาฝึกผู้รักษาประตูนะครับ ที่ต้องการกล้าปล่อยบอลให้เพื่อน จะไม่เป็นการโฮบอลไว้นานนะครับ นะฮะ
ได้บ้านนี่เดี๋ยวนี่ก่อนบ้านนี่ก่อน
เฮ้ย
ยิงไปนิว รับ
แตะไม่ได้ยิง
ดูนิว เฮ้ย ถอยมาถอยมา
ไปรับด้วยเฮ้ย
เลยยิงสาย
สามสามสาม
นิว ตั้ม ตั้มนิ้วไว้
ยิง
เฮ้ย
ยิง
เดี๋ยวมาไอ้
ไป เก็บไว้เลย
มา
มีเวลาแค่2 จังหวะเอง ฉะนั้นทำยังไงจะเอาบอลไปสู่แดนบนได้ ถ้าเราอยู่ในแดนเรานะเราเล่นอย่างนี้มันไม่เคลื่อนที่แต่เราเอาจังหวะกลาง นะเปิดเกมลุกไปหาคู่ต่อสู้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะทำปุ้งปุ้งจบยิงจบปุ๊บกลับมาเช็ดยิงจบปุ๊บ
บอลตรงกลางบอล
ยิงได้
ไปไปไป
เคลื่อน
ไปเลย
วาง ฟาว เล่นเลยเล่นเลย
ยิงยิง
ไม่ไหวจะไม่มี กำแพงนะ กินลูกไม่ใช่ว่าใคร กลับไปจะได้ทำนี้สามารถ นะโอกาสที่จะ นะ โอเคนะครับ พรุ่งนี้ จ็อกมานะครับจ็อกมาถึงปุ๊บใส่ speed ที่